สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2025 ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสแรงมาก ๆ ในวงการคริปโตเลยนะครับ โปรเจกต์ World Liberty Financial หรือว่า WLFI นั่นเองครับ คือโปรเจกต์นี้มีข่าวเชื่อมโยงกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย แล้วก็กำลังจะเปิดตัวเหรียญเร็ว ๆ นี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ของทาง Crypto News นี่แหละครับ เอาล่ะครับ มาลองดูกันหน่อยว่าโปรเจกต์นี้มันมีอะไร ทำไมถึงแบบระดมทุนได้เยอะขนาดนั้น แล้วตลาดก็จับตามองกันมากเลย เรามาเจาะลึกกันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยไหมครับ WLFI เนี่ยเขาเตรียมจะเปิดตัวเหรียญบน Ethereum Mainnet วันที่ 1 กันยานี้แล้วครับ เวลาเที่ยง UTC ก็ประมาณทุ่มหนึ่งบ้านเรา
ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องเงินระดมทุนนะคะ
ใช่เลยครับ ตัวเลขที่เห็นคือ 2.26 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คือมันเยอะมากนะครับ
เยอะมาก ๆ ค่ะ แล้วนี่คือระดมทุนก่อนเปิดเทรดสาธารณะด้วยนะคะ มาจากทั้ง Pre-sale แล้วก็ผ่าน LNT5 Sigma
ครับ นักลงทุน Pre-sale นี่กว่า 85,000 รายเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลย
ตัวเลข 2.26 พันล้านเนี่ยมันสะดุดตาจริง ๆอะค่ะ คือมันสูงกว่าโปรเจกต์ layer 1ใหญ่ ๆ หลายตัวที่ระดมทุนก่อนเปิดตัวอีกนะคะ การที่มีคนกว่า 85,000 คนยอมลงเงินรอบ Pre-sale เนี่ย ก็แสดงว่าคนสนใจเยอะ แล้วก็คาดหวังกันสูงมากตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อืม ครับ แล้วพอมาดูแผนการปล่อยเหรียญของเขา อันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจะปล่อยออกมาแค่ 20%เองนะครับ ในวันเปิดตัวหรือ TGE
ค่ะ ส่วนอีก 80%ที่เหลือ อันเนี้ยแหละค่ะที่ต่าง คือเขาจะให้ชุมชนคนถือเหรียญเป็นคนโหวตกันผ่านระบบ DAO
โห 80%ให้ชุมชนโหวตหมดเลย
ใช่ค่ะ การออกแบบ Tokenomics หรือกลไกเหรียญแบบนี้มันก็มีอะไรน่าคิดหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือเหรียญของทีมงานกับผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาล็อกไว้หมดเลยในวันแรก อันนี้ก็ช่วยลดแรงเทขาย หรือที่เรียกว่า anti dump อะค่ะ
อ๋อ ครับ ก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้ตลาดได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ แต่ไอ้เรื่องให้ชุมชนโหวต 80%นี่แหละค่ะ
ครับ มันดูกระจายอำนาจมาก ๆ เลยนะ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับตรงนี้
ข้อดีก็ชัดเจนค่ะ คือมันทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมจริง ๆ รู้สึกเป็นเจ้าของโปรเจกต์ แต่ข้อเสียหรือสิ่งที่ต้องระวังก็คือ การตัดสินใจโดยคนหมู่มากขนาดนั้น บางทีมันอาจจะไม่แน่นอน หรืออาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดในระยะยาวก็ได้ค่ะ
อืม ก็น่าคิดครับ เป็นจุดที่ต้องตามดูกันต่อไป
ค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมี stable reserve หรือทุนสำรองอีกเกือบเกือบ77 ล้านดอลลาร์ ไว้ช่วยเรื่องความผันผวนของราคา แล้วก็ใช้ Oracle ที่น่าเชื่อถืออย่าง Chainlink มาช่วยเรื่องข้อมูลราคาด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความน่าเชื่อถือได้
ครับ แล้วก็มี ALT5 Sigma ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการคลังสินทรัพย์หรือ Treasury ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ALT5 Sigma นี่ก็เป็นอีกส่วนที่น่าสนใจ
ครับ เพราะเห็นว่าผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในโลกคริปโตแล้ว มันข้ามไปตลาดหุ้นด้วย หุ้น ALT5 Sigma หรือ ALTS ที่เทรดใน NASDAQ นะครับ ที่เขาสนับสนุน WLFI แล้วก็ช่วยระดมทุนไป 1.5 พันล้านดอลลาร์เนี่ย ราคาหุ้นขึ้นไปเยอะเลย
ค่ะ เห็นว่าขึ้นวันเดียว 19%กว่าๆเลยนะคะ ปิดที่ 7.36 ดอลลาร์ แล้วยังไปต่อช่วง after hours อีก 12%
ชัดเลยครับว่านักลงทุนในตลาดการเงินดั้งเดิมหรือ TradFi เนี่ยเขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้กับการเปิดตัว WLFI อย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นการเชื่อมกันที่ชัดเจนมาก ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน narrative หรือเรื่องเล่าที่แข็งแรงของโปรเจกต์นี้เลย แล้วก็มีข่าวล่าสุดอีกที่ Coinbase แพลตฟอร์มใหญ่ในอเมริกา เขาก็ประกาศเตรียมจะ list เหรียญ USD1
อ๋อ USD1 นี้คือ stablecoin ที่เกี่ยวกับ WLFI ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น stablecoin ที่อยู่ในระบบนิเวศของ WLFI เลย การที่ Coinbase จะ list นี่ก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมโยงเข้าไปอีกค่ะ
ทาง Crypto News เขาสรุปจุดแข็งไว้หลายข้อเลยนะครับ ทั้งเรื่องเชื่อม TradFi Narrative โดนโดนทรัมป์หุ้น Stablecoin ระดมทุนได้เยอะ แล้วก็ใช้ Chainlink
ค่ะ อันนั้นคือด้านบวกหรือจุดแข็งที่ทำให้โปรเจกต์มันดูน่าสนใจมาก ๆ แต่ว่ามันก็มีจุดที่ต้องระวัง หรือจุดที่นักวิเคราะห์เขากังวลกันเยอะเหมือนกันค่ะ
ประเด็นเรื่องมูลค่าหรือ valuation ใช่ไหมครับ ที่ได้ยินมาว่าสูงมาก
สูงแบบน่ากังวลเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าดูจากราคา pre-market บน Binance ที่เคยขึ้นไปสูงสุดที่ 0.55 ดอลลาร์ พอเอาไปคำนวณเป็น fully diluted valuation หรือ FDV เนี่ยนะคะ มันจะออกมาสูงถึง 55,000 ล้านดอลลาร์
ฮะ 55,000 ล้านดอลลาร์ เดี๋ยวนะครับ นี่มันมหาศาลมากเลยนะ เทียบเท่ากับที่เขาวิเคราะห์ว่าเท่ากับ Link Uni ENA ONDO รวมกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามบทวิเคราะห์ว่าไว้อย่างนั้นเลย ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยว่า มันสูงเกินไปหรือเปล่า
ดูเหมือนจะสูงเกินจริงไปมากเลยนะครับ
นั่นล่ะค่ะ คือประเด็นหลักเลย ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ย ราคา Pre-market จะลงมาแถวแถว 0.3771 ดอลลาร์แล้ว ข้อมูลณ 23 สิงหาคม FDV มันก็ยังถือว่าสูงมาก ๆ อยู่ดี คำถามคือมูลค่าตรงเนี้ยมันมาจากพื้นฐานจริง ๆ หรือว่าเป็นเพราะกระแส hype ความคาดหวังล้วน ๆ นี่คือความเสี่ยงเรื่อง overvaluation ที่ต้องจับตาดูเลยค่ะ
อืม ครับ ชัดเจนเรื่อง valuation และมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ต้องพิจารณา
อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องสภาพคล่องในวันแรก ๆ ค่ะ ถึงแม้จะเปิดให้เทรดบน DEX อย่าง Uniswap ได้เลย แต่การที่ยังไม่มีประกาศ list บนกระดานเทรดใหญ่ ๆ หรือ CEX ในวันแรกเนี่ย มันก็อาจจะจำกัดการเข้าถึงของนักลงทุนรายย่อยกลุ่มใหญ่ได้เหมือนกัน
อ๋อครับ ก็อาจจะกระทบปริมาณการซื้อขายช่วงแรก
ค่ะ ต้องรอดูว่า CEX อย่าง Binance Bitget หรือในไทยอย่าง Bitkub KuCoin TH เขาจะประกาศ list ตามมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็จะมีผลต่อความน่าเชื่อถือ แล้วก็สภาพคล่องในระยะต่อไปด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปคือมีทั้งโอกาสจากเรื่องราวที่น่าสนใจ เงินทุนเยอะ เชื่อมโลกเก่าโลกใหม่ แต่ก็มีความเสี่ยงใหญ่เรื่อง valuation กับสภาพคล่องตอนเริ่มต้น แล้วตอนนี้ถ้าใครอยากจะเทรดวันแรก สรุปคือต้องไปที่ไหนเป็นหลักครับ
ที่ยืนยันแน่นอนแล้วก็คือบน Ethereum Mainnet ค่ะ ผ่าน DEX อย่าง Uniswap อันนี้คือที่แรกที่จะซื้อขาย WLFI ได้เลย ส่วนสินทรัพย์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกัน หุ้น ALTS ก็เทรดบน NASDAQ ปกติค่ะ แล้วก็เหรียญ USD1 ก็รอ list บน Coinbase
ครับ ส่วน CEX อื่น ๆสำหรับตัว WLFI เองต้องรอประกาศต่อไป
ใช่ค่ะ ยังต้องรอฟังข่าวกัน
โอเคครับ มาถึงบทสรุปกันบ้างดีกว่า ทาง Crypto News เขามองภาพรวมของ WLFI นี่ยังไงบ้าง และมีคำแนะนำอะไรให้คนที่สนใจไหมครับ
เขามองว่านี่เป็นการเปิดตัวที่แบบเรียกว่าระดับมหากาพย์ได้เลยนะคะ เพราะมันพยายามรวมหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ทั้งการเมือง ตลาดทุน DeFi กลไกชุมชน ในสเกลที่ใหญ่มาก ส่วนคำแนะนำเขาก็แบ่งตามสไตล์นักลงทุนค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ มีแบบไหนบ้างครับ
ก็คือถ้าเป็นสายนักเก็งกำไรเน้นเร็ว ๆ นะคะ อาจจะต้องจับจังหวะความผันผวนสูง ๆ ในวันแรก โดยอาจจะดูแนวราคา Pre-Market เดิมแถวๆ 0.30 ดอลลาร์เป็นแนวรับ แล้วก็ 0.55 เป็นแนวต้านเดิม เป็นจุดอ้างอิงคร่าวๆ แต่ต้องย้ำว่าเสี่ยงสูงมากนะคะช่วงแรก
ครับสำหรับสายซิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ ส่วนถ้าเป็นสายนักถือยาวที่มองพื้นฐาน อาจจะต้องรอให้สถานการณ์มันนิ่งกว่านี้ก่อน รอผลโหวต DAO เรื่องปลดล็อกเหรียญ 80%ที่เหลือ เพราะมันมีผลกับ supply ระยะยาว แล้วก็รอดูเรื่อง list บน CEX ใหญ่ ๆ ด้วยค่ะ เพื่อประเมินการยอมรับในวงกว้างจริง
แล้วสำหรับสายวิเคราะห์ล่ะครับ
ๆ DeFi รูปแบบใหม่ ๆ เลยค่ะ
ครับ น่าศึกษาจริง
แล้วก็มีข้อควรจำที่สำคัญที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหน คือถึงแม้เรื่องราวการตลาดมันจะดูดี ดูน่าตื่นเต้นมากๆก็ตาม การตัดสินใจลงทุนต้องมาจากข้อมูล การวิเคราะห์ของเราเองเสมอค่ะ อย่าลงทุนเพราะกระแส เพราะความเชื่อมโยงทางการเมือง หรือเพราะกลัวตกรถ หรือโฟโมนะคะ
ขอบคุณมากครับ เป็นการเจาะลึกที่ชัดเจนมาก ๆ เลย สรุปก็คือ WLFI เนี่ยมาพร้อมความคาดหวังสูงมากจริง ๆ ครับ เงินทุนมหาศาล โมเดล DAO ที่น่าสนใจ แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่อง valuation ที่สูงมาก ๆ แล้วก็ความไม่แน่นอนจากการให้ชุมชน ตัดสินใจเยอะขนาดนี้ ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ด้วยส่วนผสมที่มันไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้ ทั้งการเมือง TradFi DAO ในสเกลขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิด WLFI มันสำเร็จแบบเปรี้ยงปร้าง หรือมันล้มเหลวไม่เป็นท่าขึ้นมา ผลกระทบที่จะตามมาทั้งต่อวงการคริปโตเอง แล้วก็ตลาดการเงินดั้งเดิมมันจะเป็นยังไง มันอาจจะสร้างมาตรฐานใหม่ไปเลย หรืออาจจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่ตอนนี้เราก็ยังคาดเดาได้ยากจริง ๆ ค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ เอาละครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูล WLFI จาก Crypto News ในวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ หากชื่นชอบเนื้อหาการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Crypto News ของเรากันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ บทวิเคราะห์ดีๆในโลกคริปโตครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ